ยายมาเอาอะไรอ่ะ
มาขายขวดจ้ะ
อ๋อขายได้เท่าไหร่วันนี้
ได้100
100แล้วบ้านยายอยู่ไหน
อยู่ซอย 10
ซอย 7แล้วเงินไปทำอะไร100
ซื้อยากินนะสิเนี่ยเดินไหวมา
แล้วไม่มีลูกหลานเหรอ
มีลูกหลานมีมันอยู่ไกล โน่นก็อยู่ชัยภูมิโน่น
แล้วอย่างนี้หากินด้วยตัวเอง
ก็หากินเองมั่งลูกเขาอยู่ใกล้ๆนี่ก็ให้มั่ง
แล้วเดินอย่างนี้ทุกวันไหมจ๊ะ
ไม่ได้เดินทุกวัน
อ๋อขายถ้าหาขวดได้เยอะก็เอามาขาย
อยากขาย
ขวดอะไรอะคะ
โลละ5 บาท
พลาสติก
แล้วก็ติดน้ำ
อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ไป
ฮะ 80วันนี้ขายขวดละ100ได้100วันนี้ไหนดูไหนไหนตังค์100อยู่ไหน
นี่
ไหนไหน
นี่ค่ะ
โอ้ยนี่ไง100
ขวดได้
อ๋อ
เขาจะเอาไม่ได้หรอก
โลเท่าไหร่นะขาย
5 บาท
โลละ5 บาท เฮ้ยกิโลว่า100เนี่ย
โลละ5 บาทกิโล
10 โล 50 20 โล
20 โลได้100
กี่วันน่ะ กี่วันกว่าจะเก็บได้20 โล
10 กว่าวันไม่ได้ออกมาเก็บเองแล้วคนอื่นเขากินข้างบ้านก็กินน้ำกินยานั่นกันแล้วก็มาเทให้ แล้วเราก็ ใส่ให้
ยายรู้จักนี่ไหม
ไม่รู้จักกับยายอยู่แต่ในบ้านยายไม่ได้ออกไปไหน
บิณฑ์บรรลือฤทธิ์รู้จักไหมบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ เคยได้ยินชื่อไหม
ได้ยินชื่อจะจำไม่ได้ยายคนที่ลืมแล้วเดี๋ยวนี้
เหรอ สรพงษ์รู้จักไหม
รู้จักเลย
เหรอ
ไม่ต้องถามได้เลยเรื่องนี้
มิตรชัยบัญชา
รู้จักแต่ชื่อจะไม่เห็นตัวสักทีไง
เหรอ อยู่ตัวคนเดียวไหมคะ
ยายอยู่กับลูกชายกับลูกสะใภ้
อ๋อ
แล้วก็
แล้วลูกชายไม่รู้เหรอยายขวดมาขาย
รู้ เขาก็ว่าเหมือนกันทีนี้ ไม่มาขายเวลาตอนไหนที่ยากินมั่ง
อ๋อ
อยากกินน้ำจะไปซื้อน้ำกิน
ถ้าไม่มาขายจะเอายาเอาไหนซื้อยาซื้อน้ำกิน
ลูกเขาไม่ให้ตังค์ไว้มั่งเลยเหรอ
เขาให้เหมือนกันแต่เขาให้น้อยมันไม่มีอะไรมันก็ว่าไป
แล้วมันขายมาไม่ต้อง
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องมีเงิน
ยาย ผมว่ายายไว้1,500นะ
แล้วยายไม่ต้องมาเดินเก็บขวดไปขายแล้วนะอยู่ที่บ้าน
จ้ะ
เก็บไว้นะ1,500นะยายนะ เอาไหม
เอาเดี๋ยวเลยเป็นยา เนี่ยมันปวดหัวเข่าขอโทษนะเนี่ย
ยาไหม ฉันเช่าได้ไหม
บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะยายจำไว้นะ
จ้า
บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ให้นะใครก็ถามยายแววเงินไม่ไหนบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ช่วยให้นะ
จ้า ยายไม่เคยไปคุยใครฟังอ่ะ
ถังเช่านะถังเช่าเก็บไว้ได้ถังเช่าไว้กินยาด้วย
กินก่อนกินข้าวเช้าอ่ะยาย
นะ แข็งแรงกินแล้วหัวเข่าหัวเข่าดี
เก็บตังค์ดีๆนะ
จ้า
เก็บตังค์ดีๆไปแล้วนะยายนะไป
จ้าขอบคุณนะโชคดีกันแล้วโชคดีนะทุกคน
จำชื่อได้ไหมใคร จำชื่อได้ไหม
ไม่ได้
บิณฑ์บรรลือฤทธิ์พูดดิ บิณฑ์
กินบริสุทธิ์
มาเก็บแมสด้วยนี่แมสใหม่เลยนะไว้